ดร.ประสานไตรรัตน์วรกุล ท่านวิทยากร และท่านผู้ว่าการ ที่ให้เกียรติเป็นประธานในหัวข้อ ทิศทางเศรษฐกิจและนโยบายการอาเซียน อาเซียน Economic Community ซึ่งเป็นไปอย่างเสรี สิ่ง
ขอสวัสดีท่านไทย กรรมการชมรมธนาคารพาณิชย์ไทยภาคใต้ แล้วก็ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผม รู้สึกยินดีนะครับที่ ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ต่อด้วยส่วนที่สองที่เวลาเอเชียในปัจจุบันเนี่ย บทบาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านทั้งหลายก็คงได้ติดตามข่าวนะครับ ส่วนที่สามก็กลับมาถึงทางประเทศไทยว่าแนวทางเปิดเช่น นโยบายการเงินแล้วก็ในเรื่องที่เกี่ยวข้องเช่นสองพันสิบห้านี้นะครับในระยะเวลาประมาณสักสามปีประมาณสามปีข้างหน้านี้ในโกลอันหนึ่งนะฮะความจริงยังไม่ใช่ เป้าหมายสุดท้ายหรอกแต่ว่าก็จะเป็นเป้าหมายที่
ที่จะจากการวิเคราะห์ตามนโยบายนะคะ ส่วนที่เป็นอุปสรรค แล้วก็เป็นสิ่งที่จะส่งผลดีอะด้านเศรษฐกิจเกี่ยวกับ ของประเทศไทยอะในการก้าวเข้าสู่อาเซียนตรงนี้ท่านสามารถที่จะตอบได้ไหมคะ
ก็อาเซียนโดยโดยโดยหลักใหญ่ที่ที่จะรวมตัวกันเป็นเขตเศรษฐกิจ เดียวเนี่ยนะฮะที่หรือที่เราเรียกว่า เอ อี ซี เนี่ยก็ ก็ จะทำให้ ตลาดการค้าขายเนี่ยอย่างน้อยนะฮะก็กว้างขึ้น แทนที่จะเป็นตลาดเดียวๆของแต่ละประเทศก็เป็นตลาดของประชากรตั้งหกร้อยล้านคน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการค้าขายก็เหมือนกับว่ามันเรามีตลาดค้าขายที่กว้างขึ้น แน่นอนก็เป็นทั้งโอกาสกับความท้าทายคือถ้าบังเอิญ ธุรกิจของเรามีความเข้มแข็ง แต่ไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เราสามารถค้าขายได้กว้างขวางขึ้น แต่แน่นอนในทางกลับกันถ้าการแข่งขันเราเราเราสู้เขาไม่ได้ มันก็กลายเป็นว่าเขาก็อาจจะเข้ามากินกินแดนนะฮะ ทีนี้นอกจากเรื่องค้าขายสินค้าแล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของ ธุรกิจบริการด้วยไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินหรือด้านอื่นๆแล้วก็อาจจะเป็นตลาดแรงงานด้วยนะครับ โดยรวมผมคิดว่าเปิดโอกาสมากขึ้นแต่ว่า อยู่ที่เราจะใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์กับเราได้มากน้อยแค่ไหน ที่สำคัญมากก็คือศักยภาพในการแข่งขัน ถ้าเราสามารถพัฒนาศักยภาพการแข่งขันของเราได้ดีก็จะเป็นประโยชน์
ค่ะในส่วนของผู้ประกอบการเองในเมื่อเราเปิดอาเซียนแบบเนี้ยเขาจะต้องเร่งปรับตัวได้ยังไงแล้วก็ในเรื่องของที่ท่านบอกว่าจะต้องมีเตรียมในเรื่องของการแลกเปลี่ยนในเชิงลึกตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าเรามีเครื่องมืออะไรออกมาหรือเปล่าคะ
อ๋ออันนี้พูดถึงว่าผู้ประกอบการแน่นอนนะฮะก็ก็จะต้อง หัวใจก็คือเรื่องศักยภาพในการแข่งขันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การผลิตของเราว่าเราผลิตได้ด้วยต้นทุนที่สู้เขาได้ไหมด้วยคุณภาพดีหรือเปล่าแล้วก็มีการปรับปรุง ขึ้นมาได้ได้ได้ดีแค่ไหนมีการวางแผน ส่วนในเรื่องอื่นๆในเรื่องการเงินแน่นอนทางภาคทางการเนี่ยนอกจากเรื่องของอำนวยให้ภาคธุรกิจสามารถแข่งขันได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลเรื่องเสถียรภาพความมั่นคงด้านอื่นๆด้วยเพราะว่าก็อาจจะมีการ เปิดเสรีมากขึ้นในเรื่องการเคลื่อนย้ายเงินทุน ซึ่งก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน ขณะเดียวกันเราก็พยายามดูแลเรื่องอัตราดอกเบี้ยดูแลเรื่องภาวะเงินเฟ้อไม่ให้สูงจนเกินไปเพื่อทำให้ต้นทุนของเราไม่แพงจนเกินไปนะครับอันนี้ก็ต่างๆก็ต้องช่วยกันทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนนะครับ
ค่ะ